สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เจอผีมาขอส่วนบุญ แม่ขนลุกเฝ้าลูกป่วยหนัก นอนโรงพยาบาล เห็นเต็มตา ผีมาขอส่วนบุญ ก่อนเกิดปาฏิหาริย์ แม่เล่าประสบการณ์ขนหัวลุกเฝ้าลูกป่วยหนัก นอนโรงพยาบาล เจอผีมาขอส่วนบุญ เห็นเต็มเต็มตา ก่อนไหว้ขอพร จนเกิดปาฏิหาริย์จากกรณีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่ง ได้โพสต์เล่าเรื่องลี้ลับที่ประสบพบเจอกับตัวเอง หลังจากที่ไปนอนเฝ้าลูกชายรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ก่อนที่จะสัมผัสวิญญาณมาขอส่วนบุญ เธอจึงได้มีการไปทำบุญกับผีที่มาขอส่วนบุญ ก่อนที่เธอจะขอให้มีโชคลาภและขอให้ลูกชายที่กำลังป่วย ต้องผ่าเจาะปอด อาการดีขึ้น ซึ่งราวกับเรื่องปาฏิหาริย์อยู่ๆลูกชายของเธออาการดีขึ้นจนน่าตกใจ แถมงานนี้เธอยังได้รับโชคลาภสมคำปรารถนาอีกด้วย ล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก ทีมข่าวไทยนิวออนไลน์ ได้วิดีโอคอลพูดคุยกับคุณเอ๋พันวิสา ผู้โพสต์เล่าเรื่องราวชวนขนลุก โดยคุณเอ๋เล่าย้อนให้ฟังว่าเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ลูกชายของเธอป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่โดยได้ไปแอดมิทที่โรงพยาบาลของอำเภอ ก่อนที่คุณหมอจะตรวจพบว่ามีภาวะไตวายเฉียบพลัน แต่ว่าหมอที่อำเภอไม่มี จึงต้องส่งตัวด่วนไปยังโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งอาการของลูกชายไม่ค่อยสู้ดี ต้องมีการเจาะคอเพื่อใส่สายยางลงไปในการฟอกเลือด ซึ่งลูกชายต้องอยู่รักษาตัวในโรงพยาบาลหลายสิบวัน จนกระทั่งคืนวันที่ สิบเอ็ด ของการนอนเฝ้าลูกที่โรงพยาบาล คุณเอ๋ซึ่งคอยดูลูกชาย พาออกกำลังกาย และต้องคอยเช็ดตัวลูกตลอดเวลา เนื่องจากลูกมีไข้ขึ้นขึ้นลงลง ทำให้เธอเหนื่อย ประกอบกับหิวข้าว จึงได้มีการสั่งอาหารผ่านแอป ให้มาส่งที่โรงพยาบาล ในช่วงเวลาตีสามกว่าๆ สักพักไรเดอร์ส่งอาหาร ได้โทรมาว่าอยู่อาคารไหน เธอจึงบอกว่าอยู่อาคารแปด ไรเดอร์จึงบอกว่าถ้าใกล้ถึงแล้วจะโทรมาอีกครั้งก่อนที่จะวางสายไป ต่อมาไรเดอร์ได้โทรมารอบสองบอกว่าใกล้ถึงแล้วนะครับ แต่ทางคุณเอ๋ได้ยินว่าถึงแล้วนะครับ ก็เลยออกไปรอรับอาหารทันที ซึ่งในระหว่างทางที่เดินออกไป จนถึงประตูกระจกกั้นเป็นล็อกๆ ก็จะมองทะลุออกไปข้างนอกได้ มองออกไปเห็นไรเดอร์อยู่แล้ว เลยรีบเดินไป เอามือผลักประตูแรกออกไป เขาก็ยังยืนอยู่ที่เดิม พอถึงประตูสองก็ยังเห็นอยู่ แต่กำลังจะเปิดประตูมันขัดกัน เลยเงยหน้าขึ้นมองว่าต้องดึงตัวไหนก่อน พอเปิดได้ผลักประตูออกไปก็ไม่เห็นไรเดอร์แล้ว ก็นึกสงสัยว่าไรเดอร์คงหยิบออเดอร์ผิด คงกลับไปเปลี่ยนมั้ง จึงยืนรอสักพักไรเดอร์ก็เดินมาจากข้างตึก ก่อนที่จะถามว่าใช่พี่ไหมที่สั่งข้าว คุณเอกก็บอกว่าใช่ค่ะ ก่อนที่จะถามไรเดอร์กลับว่าเมื่อกี้พี่หยิบออเดอร์ผิดหรอคะ หนูยืนรอตั้งนาน แต่ไรเดอร์บอกว่าเปล่าครับ ผมเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี้เลย ทำให้คุณเอ๋พูดเสียงดังว่าไม่จริง เมื่อกี้พี่ยังยืนอยู่ตรงนี้อยู่เลย หนูเดินออกมา หนูเห็นพี่ แล้วก็ชี้ไปตรงบันไดขึ้นชั้นสอง ซึ่งไรเดอร์กับยามที่อยู่แถวนั้นก็ตกใจและกลัวเลยพากันเถียงว่าเป็นไปได้ยังไงเมื่อกี้หนูยังเห็นพี่ยืนอยู่ตรงนี้อยู่เลยแต่ว่าไรเดอร์ก็ยังยืนยันว่าไม่ใช่ตัวเขาซึ่งความรู้สึกเธอตอนนั้นไม่ใช่แล้วมันกลัวไปหมด ก่อนที่ตอนเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาได้เล่าให้พ่อบ้านแม่บ้านที่ทำความสะอาดฟังว่าหนูเห็นผีผู้ชายตอนตีสี่พร้อมกับชี้ว่าสูงกว่าพ่อบ้านนิดนึงพ่อบ้านกับแม่บ้านมองหน้ากันแล้วบอกว่าใช่แล้วแหละหนูเจอแล้วเขามาขอส่วนบุญหนูซึ่งตอนแรกเธอก็ไม่เชื่อแต่พยาบาลก็มายืนยันอีกเสียงหนึ่งว่ามันเป็นผีจริงๆเป็นผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย เขาอยู่อาคารเก้าที่ติดกับเราเขาโดดตึกเสียชีวิตซึ่งพยาบาลก็บอกให้ไปทำบุญสงสัยเขาหิวเลยออกมาให้เห็นด้วยความปากดีเลยพูดลอยๆว่าถ้าอยากได้บุญก็ให้ลูกถูกหวยสิซึ่งเธอก็พูดไปอย่างนั้นแล้วก็ถามลูกว่าจะซื้อเลขอะไรดีซึ่งในงวดนั้นเป็นงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกหกโดยลูกบอกให้ซื้อหนึ่งสองและเตียงที่ลูกนอนหนึ่งเก้าแล้วเดินไปบอกคนนั้นคนนี้ซื้อบอกยันพยาบาลจากนั้นก็หลับไปสักพักเพราะความเพลียกระทั่งพี่เตียงตรงข้ามปลุกบอกว่าถูกหวยซึ่งเธอก็ตกใจที่พูดไปเมื่อเช้าเขาให้จริงๆเช้ามืดวันต่อมาเลยชวนลูกไปใส่บาตรทำบุญกันเธอจึงขออีกว่าถ้าตามีอยู่จริงขอให้น้ำที่ขังในปอดหลานคนนี้หายไปเยอะๆเพราะถ้าหลานได้เจาะปอดไป สิบเปอร์เซ็นต์ จะเสียและจะต้องผ่าเอาปอดทิ้งถ้าช่วยได้จะใส่บาตรให้อีกหนึ่งครั้งซึ่งเธอก็มีความเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง พอวันที่สี่หมอขนอุปกรณ์อัลตราซาวด์ลูกชายหมอก็ตกใจอุทานขึ้นว่าเป็นไปได้ยังไงเมื่อไม่กี่วันที่แล้วน้ำในปอดยังอยู่เลยพอมาวันนี้น้ำในปอดลดลง ศูนย์จุดสองห้า เหลือเพียงแค่เส้นเล็กๆหมอตกใจและมองหน้ากันก่อนที่จะยิ้มแล้วลูบหัวลูกชายเธอใกล้จะได้กลับบ้านแล้วนะพอวันที่หกตอนเช้าหมอที่อยู่เวรบอกว่าไม่ต้องนอนรอถึงวันที่สิบสองนะคะเพื่อรอตรวจร่างกายอย่างละเอียดจากนั้นก็พาลูกกลับมาที่เตียงก่อนจะห่อผ้าไปซักพอกลับมาลูกก็บอกว่าหมอให้กลับบ้านได้แล้วก่อนจะกลับมารักษาตัวต่อที่บ้านทั้งนี้คุณเอ๋บอกว่าไม่ใช่เธอเพียงคนเดียวที่เห็นวิญญาณยังมีน้องเตียงตรงข้ามที่ใส่เครื่องช่วยหายใจบอกว่าผมเห็นผีอย่างไรก็ตามประสบการณ์เหนือธรรมชาติหรือสิ่งลี้ลับถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ